สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับอ้อ
แบงค์ครับ
พบกับพวกเราสองคนอีกแล้ว ตอนนี้ หลังจากที่พวกเราห่างหายกันไปนาน
หายหน้าหายตากันไปนาน
นานมาก ตอน
ตอนนี้กลับมาแล้ว
ใช่
ตอนนี้วาร์ปกัน ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดพิษณุโลกเมืองสองแคว
นี่อยู่พิษโลกดูวิวข้างหลัง
ใช่ ตอนนี้
ที่พักของเรา อ่า เป็นไงครับบรรยากาศล้อมรอบด้วยภูเขาสวยมากครับ
อันนี้เป็นวิวจากที่พักของเราสองคนนะคะ
นี่ภูเขาล้อมรอบเป็นไง
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านมุง ใช่ไหมคะ
ใช่ครับบ้านมุงที่เนินมะปรางครับ พิษโลก
ใช่ค่ะ
พอดีแวะมาทำธุระงานบวชรุ่นน้องก็เลย อ่าฉลับเที่ยวนิดหน่อย
<laughs> อ่ะวันนี้เราจะไปกันที่ไหนคะ
บอกตรงๆนะในหัวไม่มีแผนไปไหนเลย
ไม่มีแผนเลย ใช่
คือเราแค่มางานบวช
ใช่
แต่ว่า
เราไม่ได้วางแผนกันไว้ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอืม
ใช่ แต่ว่าในเมื่อวาร์ปมาแล้ว สายเที่ยวอย่างเราต้องหาที่เที่ยวอยู่แล้ว
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าวันนี้เราจะพาทุกทุกๆคนไปเที่ยวกันที่ไหน
แต่ ใช่
ใน อี พี นี้
อ่า
โอเค
ในเมืองพิษโลกต้องมีทีเด็ดแน่นอน
ใช่แล้ว ไปกัน
โอเค
ไม่มีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บที่รถก่อน ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวออกไปงานบวชของน้องนะคะ ส่วนวันนี้เราจะไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวค่อยไปติดตามชมอีกที
ใช่ โกโก้
ก็ก็
ไปกันต่อ นะครับวิวเขา อ่าตอนนี้เรามาจอดแวะพักที่ ข้างหลังอะไรนะเขา
เขาสามกษัตริย์
สามกษัตริย์นะครับก็ดูนี่วิวข้างหลังเรา ยังไง้
โอ
โอ้โห
สวยมาก ภูเขาล้อมรอบสวยจริงๆอันนี้น่าจะเป็นเขาสามกษัตริย์เนี่ย
อ่าใช่ครับที่เห็นข้างหลัง
อืม
เป็นไงครับ
แล้วก็จะมีเขาอันใหญ่อยู่ฝั่งตรงนี้อีกอันนึง
นู่น
สวยมาก
อืม โอ้ธรรมชาติ เป็นไงครับ
ธรรมชาติล้วนๆ
อืม
ไปกันต่อ
เจ้าภาพละหนึ่งร้อยบาทให้ญาติโยมได้ร่วมบุญ
ครับตอนนี้
เราอยู่กันที่
อนุโมทนาบุญกันก่อน
วัดอะไรเอ่ย
พระพุทธชินราช
จะไปได้โอกาสก่อนจะจาก
วัดหลวงพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลกนะคะอยู่ในใจ ใจกลางเมืองพิษณุโลก
อ่า
นี่เราพากันมาไหว้พระ
ชนคนใจบุญได้ร่วมบุญหล่อพระ
ใช่เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลสักหน่อย
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไป
ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนข้างในค่ะ
ดูดอกไม้ธูปเทียนกันครับไป
พระละหนึ่ง ร้อยบาท พูดด้วยละโยมร่วมบุญหล่อพระที่โยมรับแผ่นทอง หนึ่งคู่เสีย
ครับ
ตอนนี้เราก็ไหว้พระกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะพระพุทธชินราชนะคะ
อ้าวองค์ใหญ่
ใน ในอุโบสถ
ใช่พระพุทธชินราชองค์ใหญ่นะครับข้างใน
อันนี้เป็นพระพุทธชินราชเป็นพระพุทธบูชาที่ประจำ
ก็
บ้านประจำประจำบ้านของเขาเรียกว่าอะไรประจำเมืองของเมืองพิษณุโลกอืม
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกัน
ใช่ โอเคครับไป ครับตอนนี้มาอยู่ในวัดแล้ว
ตอนนี้เราเข้ามาในอุโบสถของพระพุทธชินราชแล้วนะคะ
ครับข้างใน ข้างในใหญ่มากเลยครับแล้วก็
มีประติมากรรมลายไทยสวยมาก
อืม โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ ไหว้พระก่อน ตอนนี้เขาออกมาข้างนอกนะครับ โอ้แต่
บอกตรงๆเลยว่า
วันนี้แดดแรงมาก
วันนี้แดดร้อนมากหน้าแดงแล้วอะ
เป็นไง โอ้ อ่าตอนนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆข้างนอกใช่ไหมครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ ใช่ค่ะ
ก็จะมี อ่าพระ
พระอัฏฐารสใช่ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณลานพระอัฏฐารสอยู่
พระอัฏฐารส นี่ครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลย
เป็นที่สักการะอีกหนึ่งที่นะครับ
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไป
เราไปอีกวัดหนึ่งเลย เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะเดี๋ยวเราจะไปวัด นางพญาเราจะไปสายมูสายมูทั้งหลายชอบแน่นอน
อ่า ขึ้นชื่อเรื่องอ่าพระนางพญาเราก็รู้อยู่แล้วเป็น พระเบญจภาคี
ใช่
อืมอันดับ ของไทย ไป
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปมูเตลูกันค่ะ
โอเคไปกันครับ
ไปกัน
ปัจจยทานัง ติจีวรังยาวหัง นิพพานังโหตุ ข้าแต่องค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช
ครับทุกคนตอนนี้ เรามาอยู่ที่ วัดนางพญานะครับที่บอกไป ตอนแรกเห็นในรีวิวนึกว่าอยู่ไกล
ใช่
ที่ไหนได้ครับเดินข้ามถนนมาถึงแล้ว
อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย ค่ะ
ก็โอเคนะครับในวัดร่มรื่น ก็ที่นี่ก็มี ดังเรื่องการเจิมนะครับ
เจิมสายมู
สายมูสายอะไรนะครับเจิมมือเจิมอะไรก็
ใช่
ใครสนใจก็เชิญมาได้นะครับที่วัดนางพญา
ใครอยากจะมูใครอยากจะมูให้สมหวังหรือมูให้ปังตามพวกเรามาได้นะคะ
ของ อ่าที่วัดนางพญาจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนะอ่าจังหวัดพิษณุโลกเมืองสองแคว
พิษณุโลกอ่าโอเคครับพิษณุโลกโอเคแล้วเดี๋ยวข้างในจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค
อ่ะ โอเค
โอเค เรียบร้อย
ตอนนี้เราสองคนก็ไปเจอมือมาเรียบร้อยแล้ว
เจอมาแล้วครับ สายมูต้องเข้านะครับ
แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันเลย
อืม วันนี้น่าจะกลับบ้านเลยนะครับ
เนาะวันนี้
มองดูแล้ว ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้ว เพราะว่าเราก็ไม่ได้วางแผน
ใช
ที่จะไป่ อย่างอื่นต่อเลย ก็เดี๋ยวระหว่างทางกลับอาจจะแวะไหน ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
ใช่
นะครับ แต่ขั้นต้นน่าจะเดินทางถึงบ้านเลย โอเค
โอเค ขอตัวไปขับรถกันนะ
อืม ครับ
บ๊ายบาย อ่า ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงบ้านละ
อืม
อ่า ตอนนี้เราใกล้จะถึงบ้านแล้ว คือคือตลอดทางที่เราขับรถมา เราคิดกันตลอดเลยนะว่า เราจะไปแวะที่ไหนดี
ใช่
จะไปเที่ยวที่ไหนดี เพราะด้วยความที่เราไม่ได้วางแผนกันไว้เลยว่าจะไปเที่ยวที่ไหน
ไม่ได้วางแผนอะไรล่วงหน้าเลย
จะแวะอะไร
ใช่
ก็คือจังหวัดที่เราผ่านมาเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรที่น่าเที่ยว ที่เราสามารถไปเที่ยวในเวลากระชั้นชิดได้แบบนี้
ใช่เพราะว่า
อ่า
เนื่องด้วยเวลาด้วย เวลาก็ไม่ทัน
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยต้องสรุปแล้วก็เลยตัดสินใจพากันกลับบ้าน
กลับบ้านดีกว่า <laughs> อันนี้ก็จะถึงบ้านแล้วด้วย
อื ม ใช่ ใกล้ถึงพอดีก็เลยนี่
<laughs> ใช่
ก็ขอเข้าเรื่องก็คือจบ ขออนุญาตตัด
ใช่จบ
จบคลิปเลย
จบคลิป จบทริปสำหรับวันนี้ไปเลย
นะ ทริป อี พี พิษณุโลก
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไป
แน่นอน
เราจะไปที่ไหน เดี๋ยวคอยติดตามชมอีกทีหนึ่ง
อืมเร็วๆนี้
เร็วๆนี้แน่นอน
แน่นอน อืม ก็สายเที่ยว สายวาร์ปอย่างพวกเรา มีให้ชม มีอะไรให้ตื่นเต้น มีอะไรให้ดูเยอะแยะแน่นอน
ใช่
นะ ก็วันนี้ขอสวัสดีคุณผู้ชมกับน้องปลาสุดสวย
ข้างหลัง
แล้วก็ผมแบงค์ครับ
อ๋อค่ะ เราสองคนขอตัว
สวัสดี
ขับรถกลับบ้านไปพักผ่อน แล้วเจอกัน อี พี หน้า
ครับบ๊ายบาย
บา ย